แต๋วจ๋า
โอ้ ย
เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่
คือตั้งใจร้องคักแค่นอ
พี่หลงรักแต๋วมานาน ทุกวันคิดถึงคนดีแต๋วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร
โอ้ยแต่เล็ดโตนแท้เนาะ
แต๋ว เอ๋ย ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
แต๋วเอ้ยแต๋วอยู่ไสเนาะแต๋
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล
ว
ทิ้งพี่ให้โศกอะไรแต๋วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย
อยากให้ยายน้อยมาได้ยินเด้เนาะ
พี่หลงรักแต๋วมานาน
บ่
เห็นใจพี่เถิดตาหวานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย
พวด
กลับมาเถิดนะที่รัก
จะแม่นหลายคักเนาะผู้สาวนี่
อย่าช้านักที่สามเชย แต๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยส
เอาเดี๋ยวเศร้าร้องซะก่อนให้
ิ
เออ
ถามเนี่ย
ถามยัง
ระหว่างน้อยกับแต๋วนี่สิเลือกไผเกาะคือหลายแท้
แตวมาแต่ใส่อีก ผู้สาวเก้าเจ้ามันยายน้อยบ่แม่นบ่
โอ้ยผู้สาวเก่าตัว สมัยเป็นบ่าวเป็นสาวนี่เขาเจ้าญาติกันผู้เดียว
ว่านน่ะ
บ่แม่นธรรมดา
ตกลงเลือกไว้ละบ่สิเอาไผ
ว่ายในใจก็อยากได้สองผู้แล้ว
ฮะอยากได้สอง
เออ
ว้าย
โอ้ยอยู่นำกันตั้งสองคนนี่เฮ็ดแนวใดสิอยู่นำกันได้พ่อใหญ่
เออ
โอ้ยเว้าไปซะละ แต่ว่ากะขึ้นไปขึ้นมากะเป็นไปบ่ได้หรอกว่า
เอา
เอามันเป็นหยังสิเป็นไปบ่ได้
เฮาบ่สมเพิ่น
บ่สมจังไดยายน้อยยายแต๋วกะอายุรุ่นเล่าข้าวเดียวกันกับเจ้า ข่อยว่าก็พอเอาอยู่เด้ล่ะ
โอ้ยคือว่าหั่นละมันเป็นไปบ่ได้ดอกเว้าแล้วก็ได้
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย เขาเจ้ามีผัวอยู่
ฮะ
ฮะ
มีผัวอยู่
มีผัว
เออ
ว้าย โอ้ยเขามีผัวแล้วก็ยังให้เมียมฮ้อนน้ำเขาอยู่เนาะพ่อใหญ่แหก
คิดเมืองซะแล้ว รุ่นนี้สิมีโสดอยู่บอกมุเจ้าว่า คิดไปคิดมามันละซ้ำใจ
พ่อใหญ่แฮก ถ้าเจ้าขึ้นฮอดยายน้อยกับยายแต๋วหั่นเจ้าก็ซื้อเรือฟ้าหั่นเด้ไปฝากกับเจ้าก็ได้
แมนของบุญมาพันดวงนั่นโทรไปโลด 0894223471 เพิ่นส่งฮอดบ้านตัว
บ่
อือ
น้อยจ๋า
แต๋วจ๋า
แต๋วจ้า
อุ้ยหลงเว้ย แต๋วจ๋า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่ แล้วผิดพี่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ
แล้วบ่น้อ ลกหญ้านี่ จ้างมาลกหญ้าที่บ่ได้จ้างมาร้องเพลง
แต้วรู้น้อยเรียกอภัยจะคนให้เป็นหยัง
ว้า